ส้มตำจ้า ส้มตำปูไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใช
ทำเอง่กับมือจ้ะ
ไม่ใช่
แกะกับมือ อะไรส้มตำอะไร
ส้มตำไทยใส่ป
อ๋อ สู้มตำไทยใส่ปู จานนี้มีราคาห้าสิบบาทนะคะ ซิม
อร่อย
ตักได้จ้า ส้มตำไทยใส่ปูนะคะ
อืม นี่เหรอไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้อนร้อน ตรงนี้จ้ะ อืม เข้าแล้วดิ อืม
เลือกมามันกินด้วย ดูเป็นว่า
มันอร่อย นี่แหละฉันเรียนเถอะ อืมรู้หุงข้าวถึงหม้อข้าว
แซ่บไหม คนนี้มันกินเหรอ อร่อยไหม สุดอยู่บ้าน
ไม่รู้ข้าว
เวลาไปเที่ยวเหมือนตัวไปวัด
อืม
นั่งกินแบบบ้านๆนะคะ
เมื่อก่อนห้าบาทเนาะ
สามบาท สามบาทเองสองอันห้าบาท
ยี่สิบ ยี่สิบ
ตอนนี้แหละ
ยี่สิบ
ยี่สิบ นี่เราเป็นคู่แฝดกันจริงๆใช่ปะ